ตอง ภัทรมัย เครียดป่วยหาหมอจนไม่อยากรักษากลับมาฮึดสู้อยากอยู่บ้านคนชรา ป่วยเหมือนคนมีลูก ตอง ภัครมัย เครียดป่วยหาหมอจนไม่อยากรักษากลับมาฮึดสู้อยากอยู่บ้านพักคนชรา ตอง ภัครมัย เล่าอาการเครียดป่วยไปหาหมอจนไม่อยากรักษา เจอสะกิดอยากตายก็ต้องสวยก่อนไหม กลับมาฮึดสู้ไม่คิดขึ้นคอนเสิร์ตคือสิ่งดีที่สุด ร้องไห้ขอบคุณ ดี้ นิติพงษ์ เล็งอยู่บ้านคนชรา มาเปิดใจในรายการแฉล่าสุดตอง ภัทรมัยเจอมรสุมเครียดจากการทำงาน เพราะเป็นคนเป๊ะนัด 6 โมงเช้า กลางคืนจะไม่นอนเลย เป็นอย่างนี้ทุกวัน อาทิตย์ละ 4 วันจะรับละครแบบนี้ กลายเป็นห้องน้ำก็ไม่เข้า เข้าโรงพยาบาลเพราะไม่ได้ถ่าย 10 วัน เรียกว่ารับละครไม่คุ้มค่าหมอ มีความฝันส่วนตัวรับงานเยอะหน่อยอยากแก่แบบมีความสุขไม่ไปลำบากใคร อยากดูแลตัวเองคิดว่าอยากอยู่บ้านพักคนชราตอนแก่ เขาจะมีคนดูแลไม่เป็นภาระใครเราต้องเก็บตังค์ ช่วงศิลปิน 90 แต่ตองไม่ยอมออกมารับงาน ตองยอมรับว่าด้วยความที่ป่วยไม่สวย ไม่อยากออกจากบ้าน ไม่อยากเจอคน ตอง ภัครมัยเล่าด้วยว่า ตอนป่วยท้องเป็นแบบนี้เหมือนคนท้องเลย ต้องไปหาหมอตลอดอาทิตย์หนึ่ง2 วัน ตอนนั้นคิดในใจว่าไม่เอาแล้วไม่อยากรักษาแล้ว จะเป็นอะไรก็เป็น จริงๆคิดแบบนี้เลยจริงๆ จนวันหนึ่งมีคนมาสะกิดนิดนึงว่าจะปล่อยแบบนี้หรอ จะเป็นแบบนี้หรอ ถ้าเกิดอยากตายก็ต้องสวยก่อนไหม ก็เลยลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ด้วยงานเข้ามาด้วย ฉันต้องดูแลตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง เป็นคนดูแลผิวหน้าตัวเองมาตลอดอยู่แล้ว ช่วงที่ร่างกายป่วยเชื่อไหมว่าหน้าพังผิวแห้ง ไม่ว่าจะทายี่ห้ออะไรก็ไม่ช่วย ถามว่าใครบอกฉัน ตองไม่เคยออกจากบ้านจริงไหม ตองยอมรับว่าใช่ เขาบอกตองเป็นซึมเศร้าไม่ออกจากบ้านเลย ไม่ใช่ซึมเศร้า ตองเป็นคนชอบอยู่บ้าน ช่วงโควิดเป็นคนเดียวในกลุ่มที่แฮปปี้กับการอยู่คนเดียว ไม่ใช่ซึมเศร้า แต่พออยู่คนเดียวมากๆ มันปล่อยตัว ใส่เสื้อผ้าหลวมๆ ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ไม่ได้มีความเครียด ร่างกายปกติดี แต่พอกลับมาทำงานปั๊บนั่นแหละ ไม่เข้าห้องน้ำไม่นอนกลับมาเครียด คอนเสิร์ตล่าสุดคนกรี๊ดเยอะ เป็นกำลังใจ เป็นยาที่ดีที่สุด ตองกล่าวว่าจริงๆเชื่อไหม ตองโทรศัพท์หาพี่ดี้นิติพงษ์ ขอบคุณมากๆที่ทำให้หนูมีวันนี้ หนูไม่เคยคิดมาก่อนว่าการที่ขึ้นคอนเสิร์ตมันคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต มันมีความสุขมากๆ ขอบคุณที่ทำให้หนูมีอาชีพนี้ ทำให้หนูได้มาเจอกับทุกคน ขอโทษด้วยที่เด็กๆหนูขี้เกียจ พี่ดีก็อบอุ่นเสมอ พูดมาคำนึง ตอนเด็กๆใครมันจะไปคิดได้ มันก็คิดอย่างนี้ ร้องไห้เลย ชีวิตเราที่มีทุกวันนี้ มีกินมีใช้ มีชื่อเสียง ก็มาจากแกรมมี่